That you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
เอานะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BieNoob Channel วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่เท่าไหร่มิก <laughs> อีกแล้วไม่รู้อีกแล้ว EP ที่ 4 นะครับ พบวันนี้อยู่กับผมเวฟ แล้วก็
มิกครับ
วันนี้ภารกิจของเราคือ
วันนี้เราจะมาสร้างทางรถไฟเพื่อไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีหมู่แล้วก็มี NPC จากไหนไม่รู้มาเมื่อกี้เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้าน NPC นะครับ ไป ไอ้มิกลมเข้า มิกวิ่งเข้ามา มิกวิ่งเข้ามา
เฮ้ย คุณคือใครอ่ะ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ เป็นใบ้เหรอ
ฉันน่ะเหรอ ฉันแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาแถวนี้แค่นั้นเอง
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
อยากรู้ชื่อกันเหรอ
อืม
ของฉันคือ เออ
แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อเคส
นาย
นายล่ะเป็นใคร
นายชื่อเคฟ พวกเราเป็นคนเอาชีวิตรอดจากป่านี้ พวกเราชื่อเวฟ
ส่วนเราชื่อมิก ไม่สิ เราก็แค่คนคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเท่านั้นเอง
อืม
ฉันกลับไปเลยนะ
อ้าว โอเคนะ <laughs>
โอเค
วันนี้เรามาทำทาง รถไฟไปบ้านของพวกเรา
นายสนใจจะมาช่วยพวกเราไหมล่ะเชฟ
เฮ้ย มานี่ก่อน มาตอบก่อนไปไหน
กลับมาเลย
ไป <laughs> คนละครั้งเล่นอย่างเงี้ย โอเคนะ เราก็มาทำทางรถไฟกัน มามิกเริ่มจากทางไหน เอาใบเฉยเลย เอาเข้าไป เฮ้ย ตอบกันก่อน เร็วจะทำจากทางไหน ไม่ตีกันนะ เอาเฮ้ย มาฝังตัวทำไม ทำก่อนเร็วๆ เคฟมา
ฉันจะเกิดเป็นวันต้นขนให้ได้เลย
เคฟปะ เคฟ ทำทางรถไฟกันปะ มิกลมเข้า มิกลมเข้า
ไปทางนู้นไง ลงไปยัง
โอเคไปละไปละ โอเคเราจะมาทำทางรถไฟกัน ปล้นดินจากที่น่ะ
มาทางไหนไปทางนั้นอะแค่นั้นแหละ
ปล้นดินจากที่นี่ไปทำมัน
วิโอ้โหแกกล้าจูขาดเลยนั่นละ แกอยู่ไหนเองเดอร์โปเฮ้ย Enderman เวฟ มันจุกอ่ะ มันจุกเรา
โอเค เอาในคุยกันไว้ว่าจะมาทำทางรถไฟไงให้เขาทำคนเดียวอีกแล้วเหรอ
พวกนายอยู่ที่ไหนบอกมา
ริมน้ำ
เจอ Enderman เราก็ต้องใส่ดีนะให้เราทำอะไรอ่ะ
ทางรถไฟไง <laughs> คราวนี้แหละนั่งรถไฟหัวขาดแน่ หน้าสั่นไม่หยุดแน่ เคฟเราจะสร้างตรงไปเลยไหม งั้นอ่ะเขาฝากเองต่อทางหน่อยนะ
เรื่องตรงนี้
ต่อทางไปให้ขึ้นบกฝั่งนู้นให้ได้เดี๋ยวเขาวางทางรถไฟก่อน
วางทางรถไฟแต่โยนลงมาในน้ำอ่ะ
เออเนี่ยแหละจ้าปี
ที่ไหนอ่ะ
เวฟพึ่งกดเราอ่ะพึ่งหน้าแดงเลย
ด้านบนไงด้านบนไง
ไหนไม่มี
ก็มันลอยน้ำอยู่เองไม่เห็นเหรอน่ะตรงบกอ่ะไอ้ตรงใบบัว มีทางรถไฟไม่พอจริงๆว่ะ
ก็ไปตัดตกแต่งบ้านดีนะ
เอว
ใช้เป็นมหาศาลแน่เลย เดี๋ยวเราต้องน่าจะกลับบ้านไปเอาทางรถไฟก่อน
นาน
เอ้า ออกเกมไหมอะ เคปต่อด้วยความไวแสง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ย
อะไรของเองวะ
ไปทะเล
จริงๆเราควรสร้างตรงนะมันจะได้ไม่หัวหยึกหยักหยึกหยัก ตรงไปตรงไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆตรงไปไม่เลี้ยวตรงเลยเนี่ยตรงยาวไปเลย เฮ้ ตรงมาอีกไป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 อีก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 เหนื่อย ตรงไปตรงไปไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว ว้าวงั้น เองขุดอ่ะเคฟเอาที่ขุดไปขุดดินแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเขาไป
ไหน
นี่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  นี่เดี๋ยวเขาจะไปเอาเหล็กมาสร้างทางรถไฟอ่ะ ไปไปไป มืดอีกแล้วว่ะ
สาหร่ายทะเลแม่งเรามาตกแต่งบ้านแล้วมั้ง
เฮ้ยแมวดำ น่ารักอ่ะ มิกหายไปไหนวะ
อ๋อขาดอากาศไม่หมดเลย
มิกได้ออกจากเซิร์ฟไปแล้วอ่ะ เคฟไว้อะไรให้มิกด้วย10 วิ
ถึงบอกว่าเป็นเรื่องทาง
เดี๋ยวเขากลับบ้านไปเอาไอ้นี่ก่อน
โอ้โหกลับบ้านพูดแล้วเจ็บใจ
เหล็ก จะไปด้วยกันไหมล่ะ ฮะ
แนะนำว่าอย่าเพิ่งกลับนะให้กลับรอบเช้า
เออสิเนาะ งั้น เราก็ พิทักษ์หมู่บ้านก่อนแล้วก็ กลับบ้าน แล้วก็มาสร้างทางรถไฟ ว้าวได้ใบบัวฟรีมาด้วย แข่งเปล่าใครเวลเยอะสุดชนะป่ะ
โอ้โหเวลยังไม่เวลหนึ่งเลยเพื่อนรักเฮ้ย
เอาถ้าเองฆ่ามอนเยอะไงเวลก็จะเยอะ
อะไร
แบตหมดอ่ะ
ฮะ มิกได้กลับมาแล้ว
แบตหมด
<laughs> มิกได้กลับมาจาก การสูญหาย <laughs> อุ้ยช่วยโกเลมโกเลมจะพังแล้ว
คาบล้างเสร็จก็คลิปแล้วเนาะ
อุ้ยโกเลมจะพังแล้ว skeleton ยิงโกเลมอ่ะเกือบพังอ่ะ
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
นี่ไงเองไม่ดูตัวมันเหรอเนี่ย ล้าวแล้วเนี่ยโด
เกิดจะสนับสนุนอะ
นทุบอีกกี่ทีก็น่าจะร่วงอะฮะ
สนับสนุนได้ปะ
ยังไงอะก็เองก็ช่วยมันตี monster ไง
ไม่ในมือกูถืออะไร
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ creeper เยอะมากเลย
กำลังเล็งตัวโกเลมอยู่ตอนนั้น
จะฆ่ามันจริงดิแล้วก็จะไม่มีใครช่วยหมู่บ้านเนี่ยนะ
ไอ้ยา
จิตใจคนเราอะนะ
เฮ้ยอยู่หูมาเดินขวางทางเดี๋ยวต่อยหน้าให้ดอกโกเลมเลย
ทำโหดมันตีมึงแรงกว่าที่คิดนะ
กลัวที่ไหนอ่ะตาย
ทำกันละ
อยู่หมู่บ้านอะไรทั้งวันอ่ะ
ช่วยด้วย creeper เยอะมาก
ตรงนี้สัตว์เลี้ยงเต็มเลย
เอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว
เดี๋ยวระดับทาง
ช่วยกันช่วยกัน
นะ มีดาบนะ เดี๋ยว
โอ้ยตรงเขาโอ้ย monster cave ตรงเองตายแน่เลยอ่ะ monster เยอะมาก
เอา
เจอกันด้วยเพื่อนวันนี้ไม่ว่างอะไรติดธุระนิดนึง
ไป
เอ้ยอุ้ยโดนตี
เฮ้ยเดี๋ยวโกเลมแตกปะเนี่ย
ยังโกเลมอยู่กับเขา มันออกมาจากหมู่บ้านมาช่วยเขาตีนั่นเนี่ย
โอ้แมงมุมเอ้ย
เองไม่ควรห่วงโกเลมเว้ยเอาจริงๆแล้วเองควรห่วงเขาเว้ย หัวใจหรือสองดวงแล้วเนี่ย
โอ้ยมันเปิด
ช่วยด้วยโกเลมช่วยเราด้วย
เอ๊ะกระบุกนี่กันละ
แจ๋วอุ้ย โกเลม โอเคขอบคุณมากโกเลม
ร้อยแตก
ซอมบี้มันมากเกินไปอ่ะ
มากเยอะมากๆ
ขวานอะไรก็ไม่มีเว้ย
Thank you โกเลม
ธนูไม่น่ารอดเลย
แป๊บนะโกเลมมองเขาอย่างนี้แล้วมันก็เดินมาหาเขา
เฮ้ย
แป๊บนะ
มีอยู่ไหนอะเว็บ
อยู่แถวๆหมู่บ้านอะ หมู่บ้านด้านหน้า ธนูหมดแล้ว
หมู่บ้านด้านหน้าคือ
ก็
สวัสดี
ส่วนหน้าหมู่บ้านไง
เรากลับยัง
เดี๋ยวค่อยกลับตอนเช้าก็ได้ ตอนนี้ช่วยกันตีกัน
ไม่งั้นเราตายแน่
เฮ้ย จะแตกช่วยด้วย
เอาเงี้ยเอาเงี้ยบุกเดี่ยวอีกอะ
ทำไมกูมันอ่อนมันล้าวแบบเนี้ย
ก็ตัวมันจะพังแล้วไง
มันสั้นเราต้องปกป้องมัน
ต้องช่วยกันก่อน
เราช่วยมันให้ได้ต้องไม่ทำให้มันตาย
ซอมบี้ตีกันเอง
เฮ้ยโล่แตกว่ะ
ซอมบี้ตี
อุ้ยโล่แตกฮะ อุ้ยดีเคยทำโล่สำรองทิ้งไว้
เฮ้ย นะใช้ธนูบุกอ่ะ
งั้นเขาไปบ้านก่อนนะ
ต้องล่าสเกลดิสเกลมันกับสู้อ่ะ
ไม่คิดจะรอกูหน่อยเหรอ
เขาแป๊บนึงเขาสู้กับ Enderman อยู่
หาสเกลเถอะ
เราไปช่วย
ต้องการสเกลอ่ะอยากเจอสเกล
ตายละ
ขึ้น
ไม่ drop ลูกกระตาว่ะไปมิกมา
สเกลอยู่ไหน
มา
แป๊บมีคนหลงว่ะ มิกวิ่งไปก่อน
ปล่อยมันไว้นะ
อ๋อมันไปนู่นแล้วนี่หว่าไอเชฟวิ่งไปนำเลย เฮ้ยแป๊บอันนี้มันคนละทางกันนะ หรือทางเดียวกันปะอ๋อ
เฮ้ย
ไปด้านนู้นนะ
ทางเดียวกัน
เอาหมูกลับไปตัวหนึ่งไหม
นี่มันต้องวิ่งไปทางนี้ จะว่าไปเชือกเขาหายไปไหน
พวกนายเอาหมูกลับไปสักตัว
เรา
หมดไหม ให้หมูผสมพันธุ์กันอีก
เชฟเองไปไหนของเองวะ
ฮะ
เองอยู่ไหนของเองวะเชฟ
ที่เห็น
ปล่อยมันไป
ไอ้ตาบอดตาเสื่อมแล้วมั้ง
เองอยู่หมู่บ้านไปก่อนแล้วกันเชฟ
ไม่อยู่
หลงไม่รับนะ
ไม่กลับไปรับด้วยนะตายก็ตายนะ
ก็เห็นใครเดินนำหน้าอยู่
มีเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ ต้องวิ่งมาทางนี้โอเคเจอภูเขาแล้ว
เป็นภูเขา
เราก็เจอภูเขาแล้ว
เจอแม่น้
ลีลา
ำแล้ว
มันพาเราใจ
โอเคเขาเห็นชื่อเองอะมิก โคตรไกล งั้นวิ่งทางนี้ดีกว่าจะได้เร็ว
เจอละเจอน้องพี่
แป๊บใครโดดอะไรวะเสียงโคตรดังเลย
จะตีจ้า ไม่ก่อน
อันนี้กระโดดหรือจะพังแป้นพิมพ์
ฮะ
ดูโดดนะเว้ย
ทำไมมันอยู่ใกล้อ่ะ
ASMR ASMR กัน เจอลาวาแล้ว
ใช่เหรอ
ถ้าจำทางกลับได้นะจะเดินไปถึงปุ๊บกูอยู่ที่ไหน
เก่งว่ะเล่นแป๊บเดียวเองจำทางได้เขาเล่นมาตั้งนานยังหลงทางอยู่เลย
ก็รู้นี่ว่า
โคตรภูมิใจ
ที่ไหนมันมีอะไร
เขาว่าโคตรภูมิใจเว้ยเล่นกี่ครั้งหลงทางทุกครั้งอ่ะ
เล่นกี่แมปมันก็ส่งทางทุกแมปบอกเว็บ
<laughs> เขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวเว้ย
ไม่น่ามีใครเทียมแล้วแหละฉลาดไม่ฉลาด
น่าภูมิใจมากเลยมั้งเว็บ
โคตรน่าภูมิใจเลยอ่ะ เอ้ยถ้ามีเหรียญตาได้รางวัลการหลงทางนะเขาบอกเลยเขาอาจจะได้นะเว้ย
กินเนสบุ๊กอะรู้ปุ๊บมาสแตมป์บัตรให้รู้
เออเขาอาจจะติดกิจเกมเน็ตบุ๊กก็ได้นะเว้ยแบบเด็กที่หลงทางเก่งที่สุดในโลกอ่ะ
เก่งกว่าโซโลก็อีกเมื่อไหร่
<laughs> เฮ้ยแต่เขาก็ถึงบ้านคนแรกนะเว้ย หรือเปล่าวะ
เหรอ
เออเขาถึงบ้านคนแรกเนี่ย
กูถึงหมู่บ้านวิลเลจที่ไหนไม่รู้กูเจอหมู่บ้านวิลเลจอีกที่หนึ่ง
จริงดิ โอ้โห นี่ไงเขากับเคสมาถึงบ้านแล้ว
อ้าไม่น่าเลยเคสขอโทษ
รู้สึกว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะมิก
ขอดาบเลยขอเอนชาร์ดดาบอย่างสุดความสามารถเลย
มิก มิกได้หายตัวไปอีกแล้ว ใช้เหล็ก ใช้ redstone ด้วยใช่ไหม ไม้ต้องใช้ไม้
มึงก็ดูวิธีคราฟดิ
เน็ตเริ่ม ping อีกแล้วนะ นี่ อ๋อต้องใช้ท็อตอันนี้เหรอ
อยากได้หมาอยากได้หมาสักตัวเลย
อยากเลี้ยงหมา คิดผิดคิดใหม่นะ คิดผิดคิดใหม่นะ
ไม่คิดที่แต่คิดถูกด้วย
อ๋อต้องใช้ทอง โอเค
เดี๋ยวขอสร้างกล่องยิบด้วยกันเดียว
เคพร้อมยังกับการสร้างทาง ลม มา สร้าง รางรถไฟ ขาดสติ๊กอีกอ่ะเอาเข้าไป มิกลมเข้ามิก
เหี้ยนี่
อีเหี้ยเจ็บเล็บขบ
อ้าว
เล็บขบป่ะ
เจอรางรถไฟธรรมดามันอยู่ไหนวะ
นะครับ ที่ไงเจอดาบแล้ว
สร้างรางรถไฟอันอื่นได้ทำไมสร้างรางธรรมดาไม่ได้วะ มันใช้เหล็กอ้อนี่ไงรถไฟสร้างรถไฟมาละ เอ๊ อันนี้สลามลูกไฟ ต้อง ทอส เลโตเนีย
มีอะไรอีกวะ มีอะไร
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้นึกว่าแล้วค่ะอะไรชุดก่อนนี่มา
หมวกใช่ไหม
หมวกอะไรหลายๆอย่าง บอกเลยงั้นนะขอเหล็กเยอะมาก
โอเคครับสติ๊กมาไม่ให้หมดเลย
มันจะพังหมดเลยวะ
มีเขาครับรางรถไฟธรรมดาไม่ได้อ่ะ
มันต้องหาเปล่า
หรอแต่ถ้าแบบไอ้ที่มันเร่งความเร็วอันนั้นได้แต่แบบธรรมดาเขาครับไม่ได้ว่ะ อย่าบอกหานะเว้ย หรือจะครับแบบไอ้ที่เร่งความเร็วอย่างเดียวเลยอะ
เรื่องความเร็วอย่างเดียว
เอาป่ะแบบแป๊บเดียวถึงที่นู่นเลย
ก็บอกแล้วไงที่เรื่องความเร็วอย่างเดียวจะถ้าหามันหายากนะ
เออปั๊บลมเข้านะลมเข้า
กำลังกังวลกับเล็บโคของคุณอยู่
ลมเข้าอ่ะ สร้างมาได้แค่18อันเองเหรอ เขาใช้ทองหมดเลยได้นะ ได้ปะ
ได้หมด
โอเคจัดไป ได้มา60อันอะพอเปล่าวะ
เอ้า
พอไหม60 อัน
คิดว่ามัน ไม่หลักไม่พอหรอก
ไม่พอแล้วอะของหมดแล้วอะ อ่ะได้แค่ไหนแค่นั้นวะ <coughs> ต้องเลสโตนอีก อ่ะค้ามาแม่ง54อันเลย <laughs> โคตรสิ้นเปลือง โอเคเขาไปสร้างทางรถไฟต่อละ เคฟเดี๋ยวเองเตรียมอาหารไปให้หน่อยนะ
เรากำลังเผาอยู่นี่ไง
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกัน แทเดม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 แทเดแทเดมแทเดม ป่ะนะถ้าเราจะสร้างจากบ้านใช่ไหม ถ้าเราสร้างจากบ้านงั้นเราก็วางรถไฟตรงบ้านไปเลยดิแล้วก็ตรงยาวๆไปเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวมาแป๊บ
นี่ อันนี้ก็เป็นทางรถไฟเรา
เราเจ็บแล้ว
ไม่พอแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องสร้างทางเลี้ยวตรงนี้ นี่ก็ต้องเป็นทางนี้ แล้วเราก็ต้องตรงยาวไปเลย เอ้ย งั้นเราก็ต้องมาเลี้ยวตรงนี้อีก เลี้ยวบ่อยมาก จริงๆเราควรเอาเวลารีบ ไปลงนรก แล้วก็
ลงเหมือง
ไม่ลงนรกไปหาไอ้น้ำตาแก๊สอ่ะ เอ้ยไม่ใช่น้ำตาแก๊สไอ้ ที่ เรียกว่าอะไรนะเอเดอร์โพอ่ะเปิดประตูนรกอ่ะเอ้ยเปิดประตูไปหามังกรอ่ะ
แป๊บนึงนะเว็บ
อ่า
เนี่ยเล็บก่อน
หมดแล้วอะเคฟทาง
ไม่ว่าง
แง <laughs> มีความสุขกับอะไรเล็กๆได้นะถ้าเราจะเปลี่ยนแผนไปลงนรกก่อน โหลมีใครอยู่ไหมอะ เคฟ
ไป
ไปลงนรกกันก่อนไหม
เพื่อ
ก็เราต้องไปลงเหมืองก่อน ถ้าเราจะทำรางรถไฟจริงๆอะนะ เราต้องลงเหมืองก่อนโอเคนาลงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฝั่งนู้นเด็ก
เรามีกินยาแล้วไม่ต้องอดตายแล้วเนี่ย
ลง ตรงนั้นแหละ
เคฟ ของกินเราเยอะมาก
ก็คนหามันดีไง
นาเรามันดีเว้ย โตไว นี่เลี้ยงแครอทปลูกแครอทเยอะๆไม่กินดิไม่กิน งั้นเอ้าเผื่อกินเนี้ย
ยัง
ป๊บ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  งั้นโป๊ะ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  โป๊ะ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 
เว็บ
ที่เหลือก็
ขอพิกัดหน่อย
ไปตรงไหนอะ
นอนก่อนตอนเนี้ยกูจับเอาได้แล้ว
พิกัด 73 69 51 73 69 51ใช่ไหมเพื่อความชัวร์ใช่ เดี๋ยวมิกกลับมาปุ๊บเราก็ลงนรกด้วย
ตัดอ้อยหน่อยตัดอ้อยหน่อย
ฝากทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ไม่ตัดอ้อยหรอก
น้องเคฟอ้อย มีขนมปังกินอีกแล้ว งั้น
อ้อยทำอะไรได้เดี๋ยวนะ
เขา งั้นโอเคงั้นเขาเตรียมของพร้อมไปก่อนเดี๋ยว
เฮียเราเจอลาวาแล้ว
สิ่งนี้นี่มัน เอาเนื้อไก่ตีมันเดี๋ยว เล็กน้อยนะน้อย
เอาไงดีเนาะ แล้วเราก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วย ตัวอีกตัวหนึ่งชื่อดุกดิก
ไอ้ซอมบี้มันเข้าป่า
นี่ดุกดิกน่ารักไหมดุกดิก
ถึงแล้วเว้ย
โอเคมารีบ
เราได้แมวมาด้วย
เลี้ยงแมว
แมวเราจะชื่อไอ้นี่
ไปครับ
ชื่ออะไร
เอ้ยแมวเราจะชื่อว่า โอ๊ยเจ็บ
ล็อกไป
แมวกูหาย
มานอนมา
อ๋อนั่นไง
มิกเคฟมานอนมาเราจะได้เตรียมตัวลงเหมืองเฮ้ยลงนรก
ตัวอะไรมัน
รอแมวกูก่อน
จะว่าไป
รอแมวกูก่อน
เขาเอาโล่ไปเก็บไว้ไหนวะโอเคไปลงนรกกันเถอะทีรัก
เอ้าลงแล้ว
คลิปเรา
ฉันจะลง
แบตกูจะหมดแล้วนะ
โทษเธอ
งั้นกูไปก่อน
อ่ะ
นี่เราขอโทษเราไม่รู้
ไปละ
เคฟมาลงนรกไปเคฟ
เราไม่เห็นว่ามันมี ปลอกคอเขาตอนคืน
ไปลงนรกลงนรก เข้ามาดิเอออย่าลืมปิดประตูนะเอ้าทิ้งให้เข้ามาคนเดียวอีกอะ เออนอ มาเร็วมาเร็ว
บ๊ายบาย
เอ็งปิดประตูแล้วใช่ไหม
จัง
โอเคซอมบี้พิกแมนเข้าได้เคฟมานี่ตามมาเดี๋ยวพานำไป ที่ไหนไม่รู้อะ
โอ้โหเว็บเพื่อนอะไรอยู่ข้างหลัง
ใครวะ มานี่เคฟมานี่มานี่เดี๋ยวพาไปที่หนึ่ง
เว็บเว็บ
หืม
เว็บ
อะไร
เว็บเว็บเว็บไอ้เกือบแล้ว
ทำไมไม่ลงไปเลยอ่ะคือเกือบทำไมอ่ะ
เกือบได้ตอนลงแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว ระวังนะตรงนี้มันเหนืด
คนได้
ขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นทาง
ไม่เห็นจริงดินี่ไง ขึ้นมาตรงนี้ นี่
มีท็อตไหมมีท็อต
นี่ก็ขึ้นมานี่ไม่อ๋อมีอยู่นี่
โอ๊ย
แป๊บเสียงงี้
คุ้น
ปากกระโฮ
ถ้าใครอยากได้ยินเท่าไหร่
เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่ทางซ้ายเห็น
ล่วงอ่ะ ก็ครั้งก่อนเขามาพูดตรงๆสาหัส ตายแล้วไม่ได้เอาที่ขุดมา
เว็บเฮ้ยเว็บมีอยู่
นี่ขึ้นมาทางนี้แทนกัน
มีเดียวนี่หว่า
โอเค
ที่ไหนอ่ะ
เองต้องขุดทางมาเองอะถ้าเองมีอะ
ที่ไหนน่ะ
ด้านบนนี่ไง
โดน อ๋อนี่
เองต้องขุดทางขึ้นมาเพราะว่าเองอย่ามาเสี่ยงกระโดดแบบเขาเลยเดี๋ยวตาย เร็วถึงปราสาทแล้วอีกนิดเดียว
ไม่ได้ขุดอะไร
นี่มาทางนี้ ตายแล้ว ตายแล้วคุณครูทักมา
เว็บ
หืม
ลอกหนึ่งตัว
อะไร
มองไม่เห็นนะโอ้แย่
ถ้ามาตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะเพราะ จะเปิดทางดีไหม อ่ะลองไม่เปิดดีกว่า นี่มาทางนี้ เดี๋ยวเขาขุดดินไว้นะ พวกเขาก็ยังสำรวจกันได้นิดหน่อยเพราะว่า
โอ้โหเห็นแล้วไม่อยากเดิน อุ้ยเสียงมันอยู่ข้างๆหูเนี่ย
เอ้ยชิบไก่แล้วไงไม่มีบล็อก เคฟมีที่ขุดใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ อันนี้
โอเคโอเค เราจะไปขวาหรือซ้ายก่อนให้เลือกเฮ้ยดีว่ะงั้นไปนี่ก่อนนะ มีที่ขุดปะ ขอที่ขุดหน่อยดิ
ไม่มีมีอันเดียวแต่ว่า
ก็นั่นแหละเอาที่ขุดมาดิ
รู้สึกว่าครับ
ถ้ามีอันเดียวเอาที่ขุดมาหน่อย ขอนะ
มีเหล็กมีสติ๊กครับมีสติ๊กเอาปะ
เฮ้ย
มันอยู่ใต้มันอยู่
ไม่เอา
ห้อง
ปั๊บเดี๋ยวสำรวจให้ดีก่อน
แดง
มาทางนี้ออกซ้ายนะเคฟ เคฟ
ฮะ
เขาอยู่คนละทางกับเองอ่ะ
กูจะกลับไปทางเดิมวะน่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเขาขึ้นไปรับด้วย แป๊บเขาหิวเลือดก่อน
ทุบกล่องมันทิ้งก่อนไหม
เอาปะล่ะแต่มันต้องบวกนะซึ่งถ้าตายไม่คุ้มนะ พอไหม
กลัวอะไรวะ
1 2 3
มันยังไม่เกิด
มันเกิดมาแล้ว3ตัวเนี่ย หนีหนีวิ่งแล้วพยายามหลบวิ่งแล้วหลบวิ่งแล้วหลบ ฆ่าไอตัวมีพิษก่อน นี่ฆ่าไอ้นี่ก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวรู้แล้วครับ
โอเคเขาฆ่าตัวมีพิษได้แล้ว เฮ้ยแต่เขาจะตายแล้วอะหัวใจเหลือ2ดวงแล้ว
เริ่มมาหาไหม
ไม่เป็นไรเขามีอาหารอยู่ เราจะไม่ตายเคฟ เขา
ไปนี่
เองถ่วงเวลาให้เขาได้ไหมเดี๋ยวเขาจะไปทุบกรง แบบเขารีได้ก่อนอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
นี่แหละจังหวะเนี่ยค่อยๆตี
จะมา
ค่อยๆตี
โอ้ป้องกันตี
มันเยอะเกิน โลกกันไม่ได้ออกไฟอ่ะ
กันได้เมื่อกี้ยังกันอยู่เลย
อุ้ยนี่ไง อุ้ยอุ้ยไฟอันตรายกว่าพิษอีกเคฟ เขารีเลือดก่อน เราจะไม่ตาย
เมื่อกี้ยังกันอยู่เลย
ถอยมาก่อนมาตรงเขาก่อนมาตรงเขาก่อน
เนี่ยแตกกันหนึ่ง
อย่าตีถี่นะเว้ย
โอ้โอ้แตก
ไม่ไหวก็ถอย โอเคตายอีกหนึ่ง
อย่าเผลอไปตีพิกแมนนะเฮ้ย
ก็มันติดตีติดคอมโบอะทำไงได้อะ ถอยถอยเลือดไม่พอ
ไป
เคฟพอไหม
แล้วมาที่ขุดมาดิมันต้องใช้นั่นขุด
เอ็งถ่วงเวลาให้เขาได้ปะล่ะเขาขุดได้นะ
มันต้องลากไอ้นี่ออกอ่ะไอ้นี่มันน่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเคฟเขาเผลอตีซอมบี้พิกแมน
เกี่ยวกูใช่ไหม
ไม่มันไม่เกี่ยวกับมึง ต้องฆ่าว่ะ
ไหนวะ
หูยตั้งหลายตัวเคฟช่วยเขาด้วยตันแล้ว
โอ้โหไอตัวพิษอีก ดูช่วยตัวพิษก่อนแล้ว
ช่วยเขาก่อนเร็วเร็วเร็ว
มองไม่เห็นว่ะเฮ้ย
กูจะตายแล้วหัวใจสองครึ่งแล้วเอ้ยดวงครึ่งแล้วเร็วๆก่อจะแตกแล้วตี นั่นไง จะรอดไหมวะเนี่ย เอานะครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามคลิปใหม่ของพวกเราถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปของพวกเรากดกระดิ่งคลิปจะใหม่ทุกวันไหนคลิป
ไม่รู้อะ
จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับบ๊ายบาย